ไม่เป็นไรแม่อยู่ด้วยกันนี่แหละ ไม่ได้มีความลับอะไรอยู่แล้ว คุณแม่มีอะไรก็พูดมาได้เลยค่ะ
ฉันยอมให้ยีนแต่งงานกับเธอแล้วนะ แต่ฉันมีข้อแม้เดียวกันกับยีนคือห้ามลูกเธอเรียกเธอว่าแม่ต่อหน้าคนอื่นฉันไม่อยากให้ญาติๆรู้ว่าเธอเคยเป็นแม่ม่ายมาก่อน
เจี๊ยบไม่ตกลงค่ะ
นี่ฉันอุตส่าห์มาง้อเธอถึงบ้านแล้วนะยังเล่นตัวอีกเหรอทำไมอยากอัพค่าสินสอดเหรอบอกเลยนะแม้แต่บาทเดียวฉันก็ไม่ให้
คุณแม่ใจเย็นๆสิครับ เจี๊ยบเจี๊ยบอย่าเพิ่งรีบสิค่อยๆคิดก็ได้
เจี๊ยบคิดดีแล้ว ในเมื่อทั้งแม่กับยีนเนี่ย ยอมรับเจี๊ยบไม่ได้ที่เจี๊ยบเป็นแม่ม่าย ยิ่งอยู่ในยุคนี้แล้วด้วยสักวันหนึ่งทุกคนเขาก็ต้องรู้กันอยู่ดีในเมื่อปัญหามันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็อย่าดันทุลังไปเลยยีน
เสียเวลาจริงๆเห็นไหม เล่นตัวอยู่ได้ ลูกฉันน่ะลดตัวเอาเธอเป็นเมียก็ดีแค่ไหนละหัดเจียมตัวซะบ้างนะ
ทำไมคะ คนเราเนี่ยมันจะทำผิดพลาดบ้างไม่ได้เลยเหรอคะ
พอเถอะหยุดเอาคำพูดสวยหรูมาพูดกับฉันเพราะจริงๆแล้วเธอมันก็แค่วัยรุ่นใจแตกที่ท้องก่อนแต่งแล้วก็ผู้ชายก็ไม่รับผิดชอบอ่ะ
โอ๊ย ทนไม่ไหวแล้วเว้ยฟังมาตั้งนานแล้วเนี่ยเป็นผู้รักมากดีมาจากไหนฮะถึงได้มาด่าเขาเปล่าๆถึงหน้าบ้านเนี่ย
ก็มันเป็นเรื่องจริง อ๋อมีแม่แบบนี้นี่เองน่ะมีหน้าล่ะถึงได้
ป้าคะ ป้าพูดถึงครอบครัวตัวเองเหรอคะ
นี่ลูกสาวเธอใช่ไหมโตเป็นสาวแล้วนี่เรา ระวังตัวให้ดีนะอย่าใจแตกเหมือนแม่ เดี๋ยวประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอย
แม่ พอเลยครับ
ก็เพราะว่าลูกเจี๊ยบเนี่ยโตเป็นสาวแล้วไงคะ ก็เลยต้องคิดเยอะหน่อย สมัยเนี้ย จะหาพ่อให้ลูกก็ต้องคิดดีๆ ไม่อย่างนั้นจะต้องมาเสียใจภายหลัง และเจี๊ยบก็ไม่เคยคิดเลยนะคะ ว่าจะได้ยินคำแบบนี้จากปากคนที่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ทำไมคะคุณก็เคยเป็นแม่ม่ายมาก่อนไม่ใช่เหรอคะ
เจี๊ยบแมวนะ
ไม่เหมือนกันอย่ะ ของฉันสามีตาย ของแกเนี่ยผู้ชายทิ้งแล้วก็ท้องด้วย
แต่เจี๊ยบว่าน่าจะเป็นเพราะคนแบบคุณละมั้งคะสามีเลยชิงตายไปซะก่อน จะได้ไม่ต้องทนอยู่กับผู้หญิงแบบคุณ เชิญค่ะ ไม่ส่งนะคะเพราะคิดว่าชาตินี้จะไม่ได้เจอกันแล้วล่ะค่ะ
กลับ เขาไล่แล้วยังหน้าด้านอยู่ทำไมล่ะ ไป